อ่ะพี่หน้องขาเรื่องงามงามเรื่องงามยามดีแล้วค่ะกับเรื่องบวงสรวงวันนี้พรหมลิขิตพี่หน่องเป็นไงบ้าง
ค่ะก็วันนี้ดีใจมากๆนะคะในวันวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะเราก็มาบวงสรวงละครพรหมลิขิตซึ่งเรามีคิวจะออกอากาศแล้วค่ะ สิบแปด ตุลาคมนี้นะคะก็ขอกำลังใจจากทุกๆท่านด้วยนะคะ
พี่หน่องครับโปรเจกต์นี้ซุ่มซ้อมกันมาอย่างนานในการทำแบบละเอียดละออมากอะไรเงี้ยพอตอนนี้มันจะได้เริ่มเห็นภาพออกมาทางจอแล้วความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับในฐานะ
ค่ะก็เอ่อต้องบอกว่า ระยะเวลาเกือบๆสองปีนะคะก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านโควิดมาเยอะแล้วก็ใดๆก็คือว่าทีมงานเอ่อตั้งใจกันทุกคนนะคะแล้วก็ทีมนักแสดงของเรานะคะเอ่อพี่โป๊ปพี่เบลพี่เกตและพี่เด่นคุณและทุกๆคนน้องน้ำตาลต่างๆซึ่งอยู่กันตรงนี้แล้วนะคะก็เอ่อมีความตั้งใจอยากให้พรหมลิขิตออกมาเนี่ยเอ่อดีที่สุดแล้วก็เป็นภาคต่อของบุพเพสันนิวาสด้วยก็อยากให้ทุกคนได้ชมนะคะเพราะว่าหลายๆอย่างจะมีคำตอบอยู่ในพรหมลิขิตด้วย
เป็นละครที่แบบทุกคนรอคอยให้แบบเออจะมา on อีกครั้งหนึ่งเหมือนมันทิ้งช่วงระยะตั้งแต่บุพเพมาพรหมลิขิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีอะไรให้แฟนๆได้รอได้เห็นบ้าง
ค่ะก็พอดีก็ถือว่าเพิ่งจบบุพเพสันนิวาสรีรันไปนะคะหลายๆคนที่เพิ่งชมจบค่ะก็คิดว่าหลายๆคนรอพรหมลิขิตที่กำลังจะเอ่อออกอากาศใน สิบแปด ตุลาคมนี้ค่ะก็ถามว่ามีอะไรแปลกใหม่ไหมคะเยอะมากค่ะตอนนี้คนเยอะมากๆแล้วก็นักแสดงของเรานะคะคับคั่งมากๆอย่างที่ได้เห็นเลยค่ะบรรยายไม่หมดเลยค่ะตอนนี้
พี่หน่องในฐานะผู้จัดโกยนักแสดงมาเกือบครึ่งช่องอย่างนี้เป็นไงฮะยากความยากในฐานะผู้จัด
ความยากยากทุกอย่าง
คิวอย่างเงี้ยนะ
คิว <laughs> คิวก็ยากเนาะ <laughs> ค่ะยากทุกอย่างค่ะก็ตั้งแต่เอ่อตั้งแต่บทละครนะคะแล้วการแสดงโอ้โหต้องบอกว่าเอ่อมีแฝดนะคะแล้วก็พี่โป๊เป็นแฝดฤทธิ์เรืองพี่หมื่นแล้วก็น้องเบลล่าก็มีทั้งเอ่อพี่พุตานเกศสุรางค์และกาลเกตแล้วก็หลายๆท่านก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณนักแสดงทุกท่านที่ทำให้เอ่อพรหมลิขิตสมบูรณ์ด้วยแล้วก็เอ่อเป็นความตั้งใจทุกส่วนทุกฝ่ายนะคะเสื้อผ้าหน้าผมอุปกรณ์ประกอบฉากใดๆก็คือทุ่มกันอย่างเต็มที่ค่ะค่ะ
พี่โป๊ปกับพี่เบลหน่อยครับ
ครับผม
จากความสำเร็จจากภาคที่แล้วมาสู่ภาคนี้พรหมลิขิต
ก็ผมเองก็รอดูครับพรหมลิขิตก็ได้เห็นตัวอย่างไปบ้างแล้วครับจากทางช่องครับก็รู้สึกว่าเป็นละครที่ ดูแล้วมันฟอร์มใหญ่ ดูแล้วดูอลังการแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นภาพหรือว่าโทนของละครนี่คือแบบ ดูน่าดูดูสวยงามครับก็ก็อยากเห็น แล้วว่าในเรื่องจะเป็นยังไงจะดีงามแบบไหนนะครับสนุกแบบไหน
รอชมในฐานะคนดูท่านหนึ่งค่ะ
อ๋อ
เออเพราะว่าคือเราด้วยความที่มีบุพเพสันนิวาสรีรันด้วยนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราภาคต่อไปจะเป็นยังไงแล้วที่เราเล่นไปจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็รอชม
ใช่ ที่ที่จบเมื่อคืนก็ก็ดูทำให้อยากดูภาคต่อไป
ค่
ดูเหมือนกัน
อยากรู้ว่าลูกจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะ
ะ ค่ะค่ะ
กระแสตั้งแต่ปล่อย teaser ออกไปมีแบบพูดถึงยังไงบ้างคะ
ต้องพี่หน่องเบล
<laughs> ด้วยด้วยกัน <laughs> ค่ะ
ไม่ได้ติดตาม <laughs>
ต้องขอกระแส กระแสแฟนคลับก็คับคั่งค่ะทั้งในและต่างประเทศค่ะก็มีเอ่อสื่อเอ่อสื่อทางเอ่อต่างประเทศก็มีมาสัมภาษณ์นะคะแล้วก็ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ครับ
พี่ปูพี่เบลค่ะอย่างเส้นเรื่องเนี่ยมันจะส่งต่อจากเรื่องที่แล้วมาสู่เรื่องนี้โดยที่คุณดูไม่สับสนใช่ไหมฮะ
ไม่สับสนใช่ครับ
ไม่สับสนค่ะ เขาคือมันมันต่อกันเลยแหละ แต่ว่าคือด้วยด้วยมันอาจจะขยับออกมาสักประมาณ ยี่สิบ ปีอย่างเงี้ย ก็จะได้เห็นพี่หมื่นกับการะเกดที่โตขึ้น เป็นพ่อเป็นแม่คนแล้ว แล้วก็มาดูความรักของรุ่นลูกว่าเขาจะ
ครับ
ฝ่าฟันกันไปยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับก็มีเรื่องราวอีกเยอะครับมีน้องสาวด้วยมีพวกแก๊งพวกผมด้วยมีเคสอีกอะไรเงี้ยครับซึ่ง บทมันจะแบบกลมกล่อมอะครับมีเรื่องให้ให้เราเซอร์ไพรส์ในหลายๆตอนแล้วก็เฉลยเฉลยพวกบุพเพว่าที่คนยังแบบ เขาเรียกว่ามีคำถามในใจว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเฉลยหมด
อย่างในเรื่องพี่ภพต้องเล่นเป็นฝาแฝดด้วยในภาคนี้เป็นไงบ้าง
ก็
เรียนรู้จักเบล
เออ เออเป็นยังไงบ้างอะครับก็เกือบตายครับผม นะฮะก็เหนื่อย
ใช้คำนั้นได้เลย
เหนื่อยมากเหนื่อยมากแล้วตอนตอนที่เรารับเล่นเราก็รู้สึกเราสนุกเราอยากจะเล่นเป็นสองคนเออไม่เคยเล่นแฝดในชีวิตการทำงานมาสิบห้าปีอะไรเงี้ยครับก็
Challenge
พอมาเป็นแฝดสามเราก็รู้สึกสนุกแต่พอเล่นจริงๆแล้วไม่สนุกแล้วก็ ไม่เล่นอีกแล้วครับโคตรเหนื่อยเลยครับเหนื่อยมากเหนื่อยจริงๆถ้าคนเคยเล่นแฝดจะรู้ว่าเหนื่อย้นี่แฝดสามอะ
โอ ส่วนของเบลอาจจะยากด้วยลุคค่ะ
ตาย
คือพุตานก็จะเป็นเอ่อดูเป็นสมัยใหม่ แต่ถ้าเป็นการะเกดก็จะต้องมาเปลี่ยนเป็นแบบผมสวอนอย่างเงี้ยก็ก็จะยากนิดนึง makeup อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี
ก็พยายามที่จะถ่ายทอดบทบาทนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็บทยาวมากจริงๆครับ สองหน้าสองหน้าแบบไม่มีใครขัดเลยอ่ะ
อันนี้พีเรียดเรื่องแรกของเราที่จะต้องเล่นแบบว่าไทยๆ
ก็เป็นเป็นพีเรียดที่ย้อนเยอะที่สุดครับแล้วก็ได้แต่งตัวแบบนี้ครั้งแรกตั้งแต่เริ่มเล่นละครมาอันนี้ก็เป็นครั้งแรก
ย้อน รับบทเป็นกษัตริย์
ใช่ครับ
กดดันไหมแล้วไม่เขามีตัวตนจริงๆพี่เกรทกดดันไหม
กดดันครับแต่ก็ ตั้งแต่ตอนได้ได้ได้พี่หน่องเลือกมาแล้วนะครับ ผมก็แบบไหว้ก่อนเลยครับ ว่าเหมือนแบบว่ายังไงก็ได้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้บทบาทนี้ออกมาได้สมบูรณ์แบบให้ดีที่สุด
อย่างพี่เกดกดดันไหมคะเพราะว่าภาคแรกเนาะมันก็เยอะ
หมายถึงว่า
มีคนติดตามเยอะ
อ๋อคือคิดว่าพอถึงตอนแสดงก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ทุกๆคนก็ช่วยกันส่งพลังมาให้เราเป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆ
ก็สำหรับบทแม่กลิ่นนะคะที่จริงแล้ว มันเป็นเรื่องราวที่มีตัวละครอีกตัวละครหนึ่งในภาคแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันเป็นเหมือนอีกปมหนึ่งที่มาอยู่ในภาคนี้แล้วก็จะได้แบบปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างก็ถือว่าเป็นบทที่ค่อนข้างยาก เพราะว่าจะต้องแบบปะทะคารมกันตลอด
เป็นคนทำให้เราแสดงด้านร้ายกาจของเราออกมา แบบที่เราพยายามจะข่มแล้วอย่างเงี้ย แต่มันก็จะมีปมกันว่าเออไม่รู้ว่าไปเกลียดแค้นอะไรกันมาทำไมถึงจะต้องมีความรู้สึก ต่อกันขนาดนี้
แต่ว่าเชื่อเฉือนกันแน่นอนในเรื่อง
สุด
กับด้านหญิงแม่อะไรครับบรรดาหญิงแม่เราจะได้เห็นบท
หญิงแม่
เชื่อเฉือน
เดอะแกง
แกง
นี่เหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ <laughs> เป็นคุณหญิงจำปา เอ่อใน ในภาคนี้ก็จะแบบว่ามีหลานค่ะ ก็จะดูเหมือนลำเอียงนะคะ แต่จริงๆแล้วรักทั้งสองคน ความสนุกเนี่ยมันมันคุกรุ่นอยู่ในนั้นอยู่แล้วค่ะเล่าแล้วเดี๋ยวไม่สนุก
ภาคนี้จะ soft ลงไหมฮะหรือว่า
จัด
ภาคแรกรสจัด
ต้องดูค่ะ <laughs> มันหลากหลายค่ะ
จัดเต็มค่ะจัดเต็ม
คนข้างๆเลยครับพี่แอลค่ะตัวชูรสชูโร
นางปริกเหรอคะ นางปริกเข้ามา
วิโดน
สู้ๆค่ะ
ค่ะนางปริกก็เหมือนเดิมค่ะ เที่ยวสอดแนม ฟ้องคุณหญิงมั่งหญิงแม่มั่งค่ะ มันค่ะบอกได้คำเดียวเอาเหรอลูก
สวยขึ้น
ว้าย อย่าพูดเดี๋ยวพี่ดอกว่า ค่ะตามนั้นค่ะ
พี่หน่องภาคที่แล้วมันค่อนข้างส่งเสริมเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ไทยพอสมควรเช่นทั้งเรื่องอาหารเครื่องแต่งกายนั่นโน่นนี่ภาคนี้เราใส่อะไรเข้าไปบ้างครับ
ภาคนี้นอกจากจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าที่สวยงามมากนะคะ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวอ่าจะมีเราจะมีสัมภาษณ์เรื่องของเอ่อผ้าอะไรต่างๆที่เอ่อมีการเขียนลายแล้วก็ปิดทองซึ่งสวยงามมากเอ่อทุกอย่างเลยแล้วก็เอ่อจัดเต็มในเรื่องของนักแสดงด้วยค่ะ ห้าสิบ กว่าชีวิตนะคะในพรหมลิขิตค่ะ เยอะมากๆ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ทำให้เติมเต็มพรหมลิขิตให้สมบูรณ์ก็เอ่อมากที่สุดตั้งแต่เราเคยทำละครมาค่ะเป็นตัวละครที่เยอะที่สุดค่ะค่ะ
เสริมพี่หน่องนิดนึงว่าจะมีการเป็นเรื่องของอาหาร
อ่า
จะมีทั้งแบบอาหารที่มันแบบโบราณจริง
ใช่
ๆ แล้วอาหารประยุกต์ค่ะ ที่
ค่ะ
คนทางบ้านคือทำตามได้
ค่ะเมนูอเจ้าเยอะเลยค่ะ
ค่ะ
กุ้งเผายังอยู่นะ
ค่ะ
ค่ะ
กุ้งเผา
มะม่วงน้ำปลาหวานก็อยู่
พี่หน่องครับแฟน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 ละครค่อนข้างเสียดายยังไม่เห็นภาพในการแต่งกายตามตัว character ตัวละครจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสามเป็นไงบ้างครับพี่หน่องตอนนั้น
ตอนนั้นตอนนั้นเราก็เอ่อทีมพรหมลิขิตก็กำลังแต่งตัวเตรียมพร้อมกันอยู่นะคะ ก็ก็ถามว่าระทึกใจว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าตรงนั้นก็เอ่อขอเป็นกำลังใจดีกว่าให้ให้กับทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ทุกอย่างทุกคนก็ปลอดภัยมาถึงตรงนี้ก็เป็นกำลังใจทุกท่าน แล้วก็เอ่อเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยค่ะก็ ค่ะก็นะคะพวกเราก็ เอ่อตอนนั้นก็ทุกคนก็เป็นกำลังใจอยู่ค่ะ ค่ะ
นักแสดงนะคะเบลล่า
นักแสดงทุกท่าน
ก็ก็เป็นเหตุที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะคะ
ใช่ใช่
ตอนกลางวันเรายังซ้อมๆกันอยู่เลย แล้วอยู่ดีๆ ก็มีคนบอกว่า เอ้ยมีเหตุเกิดขึ้น สักพักหนึ่งเอ่อมีเสียงเตือนภัย แล้วเราก็อยู่ในเสียงเตือนภัยกันแบบ มันรู้ความรู้สึกก็คือมันเหมือนมันนานมากเมื่อไหร่จะแบบจะจบสักทีอย่างเงี้ย ก็มารวมตัวกันอยู่ในห้องห้องเดียวกันหมดเลย เจ้าหน้าที่เตรียมตัวจะปิดแบบรั้วกั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วก็คอยติดตามติดตามข่าวอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงบ้างตอนนั้น
อ๋อผมก็ผมก็อยู่ในในกับเพื่อนๆน้องๆเนี่ยแหละครับ ก็ก็นิ่งก็ก็คือก็รับรู้หมดทุกอย่างครับ แล้วก็ก็ตอนนั้นก็คิดในใจว่าก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีอะไรเงี้ยครับแต่พอเห็นข่าวแล้วก็ก็รู้สึกมันไม่ไม่น่าจะเกิดขนาดนั้นเลยครับก็ก็เข้าใจนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ก็ต้องแสดงความเสียใจกับทางผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับพวกเราก็รู้สึกแย่กันหมดแล้วก็เลยยกเลิกงานเลยไม่ได้จัดเพื่อให้มัน เอ่อราบรื่นนะครับพี่น้อง
We are from Taiwan. Can you please say hi to all the fans in Taiwan?
ใช่เข้าใจต้องต้องต้องกู้ไหมอะ
And Bella? Yes.
ใช่ค่ะ
谢谢。
ถ่ายภาพรวมค่ะกล้องไหนยกมือหน่อยจ้า
ใครที่คิดถึงบุพเพสันนิวาสนี่ก็คือพลาดไม่ได้ แล้วก็รับรองว่ามีอะไรในเรื่องเยอะมากๆนะคะ ทั้งเรื่องของประวัติศาสตร์เอง เรื่องของเส้นความรักเอ่อพุดตานมาได้ยังไงในยุคนี้อีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ พรหมลิขิต สิบแปด ตุลาคมนี้ค่ะ